Something exciting on this day.
มหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2514 เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่ได้รับการจดจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การศึกษาของไทยว่าเป็นสถาบันแรกที่มีการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่รับบุคคลเข้าศึกษาโดยไม่มีการสอบคัดเลือกและโดยไม่จำกัดจำนวนในระบบตลาดวิชาให้โอกาสเสรีแก่ผู้ที่ปรารถนาจะศึกษาหาความรู้วิทยาการสาขาต่างๆอย่างกว้างขวางโดยเสมอภาคไม่ว่าจะเป็นผู้ด้อยโอกาสหรือผู้อยู่ในภูมิภาคที่ห่างไกลเป็นการศึกษาโดยทั่วทั่วในระยะแรกคณะรัฐมนตรีได้อนุญาตให้ใช้อาคารสถานที่แสดงสินค้านานาชาติที่ตำบลหัวหมากอำเภอบางกะปิจังหวัดพระนครเป็นที่ตั้งชั่วคราว จนกระทั่งเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2515 จึงได้อนุญาตให้สถานที่ดังกล่าวเป็นที่ตั้งถาวร และได้มีการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์สถานที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเมื่อเดือนมกราคม 2515 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงรุ่นแรกณบริเวณหน้าสำนักหอสมุดกลางในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2518 ซึ่งถือว่าเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยและกำหนดให้วันที่ 26 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหงอย่างเป็นทางการ
On this day, sponsored by PTT.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน